ยังไม่เคยลืม
ยังไม่เคยลืม
ฮัลโหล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 
ยังจะมาฮัลโหลอีก เมื่อกี้ก็ร้องเดี๋ยวเหยียบเท้าเลย
โอ้ย อ่า
ทำไมช็อตเหรอ
พี่เป็นไร
พี่ฟิวเจ็บเท้า
อ๋อไอที่โดนตรงนั้นใช่ไหม
ที่โดน
โสมน้ำหน้า
ไม่รู้โดนได้ไง
เออไม่รู้ดิไม่ชอบใส่รองเท้าเนี่ย
ฮะไม่มันโดนเมื่อเช้า
ก็ไม่ชอบใส่รองเท้าที่แบบมันเป็น ตื้อดื้อ สรุปจะเล่นเพลงอะไรเนี่ย
เอาเร็วเดี๋ยวครูนั่นแล้ว
ครูเดี๋ยวครูกลายเป็นครูจุ๋ม
และ intro อันไหนนะ intro
อ่า
อ้าวพร้อมครับ one intro ครับ one
อุ๊ย
one one two one
ครู
one two three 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 ไม่ออกไม่ออก
ไม่ออก โอเคโอเค ไม่เข้าใจ ที่ครูร้องเพลงคือเพลงอะไรนะ คล้ายๆเพลงเนี้ย
อะไรวะ
ไม่เข้าใจ คล้ายๆเพลงเนี้ยที่ครูบอกร้องมาตอนแรกอะ
มีแต่เธอปรากฏตัวในหัวใจ
เออ
อ่าเข้า B flat ครับ one
โอเค
one two one two three four
ครูสลับกันเล่นไหม
ไม่ไม่เล่นไปก่อนครับเล่นไปก่อน เอาใหม่เอาใหม่ one one two three four B flat สองสาม หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสอง เฮ้ยเราเปลี่ยนเป็นเออแปดแล้วไม่เหรอ
ก็แปดไง
ใช่
one two three four
ไม่ไม่ไม่แปลกเลย
หนึ่ง one one two three four หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไป
เอ้ยมันมันเร็วไม่ใช่เหรอครู
เออมันเร็วกว่านี้
one two one two
เร็วไป
one two three four หนึ่ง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 สามสี่หนึ่งสองสาม
เอาใหม่
น่าจะอัดไว้แล้วเนี่ย
เพลงอะไร
one ช้าลงนิ หนึ่ง one two three four สามสี่คอร์ด F สองสามสี่หนึ่งสองสี่เปลี่ยนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเปลี่ยน
ยัง
one two three four B flat สองสามสี่
อะไรวะ
F สองสามสี่ minor สอง C สอง minor สองสามสี่ห้าหก
สามสี่ห้าหก
B flat สอง
ครูมันไม่ได้ยินเสียงจริงๆ
ไม่ไม่ใช่ มันมันเป็นสองห้องไม่ใช่เหรอ
ผมไม่ได้ยินเสียง ไปสองเลยโอเคโอเคไม่มัน
นี่ไหมอ่ามาว่า
สองสามสี่ห้าหก
ไม่ไม่ใช่ มันสองห้องไม่ใช่เหรอ
ไม่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็เปลี่ยนเลย
ห้าหกหนึ่ง
ไม่ อันนี้บี อันนี้บีแผ่นอันแรก
ไม่บีแฟลตก็หนึ่งสองสามสี่
สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เปลี่ยนสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
เอฟอะสองห้อง นะ เอาใหม่ใหม่
เดี๋ยว
ห้าหกแล้วก็เปลี่ยน
หนึ่งสองสาม
สามสี่ห้าไม่ยังไม่เปลี่ยนนับเป็นแปด
เอา
สาม
ก็บอกแล้วนะ
สามสี่สามสี่หนึ่งสองไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่ง
ยังไม่ได้ไลฟ์เหรอ ยังซ้อมก่อน ซ้อม เอาไม่ต่อ
เอาเล่นต่อดิไม่ใช่เป็นพี่เล่นต่อ
เอา
เล่นต่อไปเดี๋ยวกันขึ้นเอง
ไม่มัน
อันนี้แกจบแล้วเหรอ เอาใหม่ดิ หนูยังไม่ทันขึ้นเลย เอาใหม่
ไม่ก็เดี๋ยวทัน โอเค
เอาใหม่
เมื่อยมือ
นี่สลับกันแล้วเหรอ นี่สลับกันแล้วเหรอ
ตกใจ
แล้วเอากีตาร์เรียกมาไว้ที่
ฮะ
เที่ยงลงไปเที่ยง
ไม่ไปสุดแล้วเนี่ย
ฮะ
สุดไปถึง
ไม่เอาไปเที่ยง
ลงสุดแล้วเนี่ย
เอาไปเที่ยง
ปิดแล้ว
ไม่ เอาสุดก่อน
อ่ะหยุดมา เที่ยงเที่ยง
เที่ยง
เที่ยง
เฮ้ย
ได้แล้ว
โอเคหายละ
ตกใจ โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ เมื่อยมือแล้วเนี่ยเอาใหม่
มาว่าเอาดีๆแล้วทีนี้ว่า ผมยังห้ามเข้าก่อนจนบทกรุ๊ปแรกเขาเดินกรุ๊ปแรกเสร็จก่อนแล้วก็ไม่ต้องเล่นคอร์ดแล้วโซโล่เข้ามาเลยว่า two one two three four สามสี่ห้าหก เต้นต้องรับแบบว่าดึม ดึม รับเป็นดึมก็ได้เต้นดึมดึม รับ
ไม่ถูกอ่ะ
หกเจ็ดแปด โอเคถ้าพี่วิว
นี่จะเล่นถึงเช้าเลย
ถ้า เนี่ยถ้าพี่วิวเล่นแบบเมื่อกี้
เล่นไปถึง ดึกดึงดึง
อ่าถ้าพี่วิวเล่นอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาตันแล้วหมดแล้วหมดแม็กโอเคไหม
หมดหมดแล้ว
แบบเล่นเสียงสูงเหรอ
เออหมดแม็กเนี่ยเล่นเขาเล่นให้น้องดูเลยสามสี่
เล่นอย่างก็ได้ซ้ำๆอะ
เนี่ยคือซ้ำแล้วไปไม่เป็นแล้ว
เล่นได้ถึงพรุ่งนี้
หนูไม่ได้ฟังอ่ะคือแบบถ้าพี่หยุดก็คือหยุด
อ่าแล้ววิวหันหน้ามาแบบบอกเขาโอเครอบสุดท้าย
ถ้ามีคนหันหน้ามาแบบเมื่อแต่นี้ ใช่ไหม
หมดแล้ว
ก็สะกิดสะกิดสะกิด
ไม่สมมติ
เอาแบบแบบสมมติเอา
การ์ดการ์ด การ์ดสมมติ
จบแล้วจบแล้วทุกคน
สมมติมันนานไปใช่ไหมก็ได้อืม อืม
เล่นเล่น สเลดติดคอค่ะ
แล้วก็แบบสะกิดมานิดนึงแบบ
เล่นไปเรื่อย
เข้าใจนะเข้าใจตามนี้นะเต้นครับตอน
เป็นไงก็จะเลย
ๆเล่น
ที่
โอ๊ยเมื่อยมัน
น้องหยุด
เล่นไปเรื่อยๆวะ
ก็ต้องนับเป็นหนึ่งเต้นนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็หนึ่งสองสามสี่
อันนี้คือตอนที่น้องหยุดใช่ไหม
สะกิดสะกิด สะกิด
ใช่ตอนที่น้องหยุดแล้วก็ตอนที่
เออครับ เออ
ตอนที่ตอนที่น้อง ไอ้ตอนที่น้องเล่นตอนที่น้องเล่นอ่ะเต้นต้องรับเป็นหนึ่งเสร็จแล้วก็พอน้องกลับมาเล่นเต้นก็ยังยังรับเป็นหนึ่งอยู่
Beyond
แล้วพอรอบต่อไปเต้นค่อยกลับมาคืน
we are the toxic
อ๋อแล้วค่อยเข้าพร้อมกัน
It's
ใช่ใช่ใช่
เข้าพร้อม
everybody got you and this up
โอเคเต้นมาเข้านี้หน่อย
We are born to be loved. We are born to be
เฮ้ย ลืม
ทำอะไรอ่ะ
loved. We are born
ทำ อะไรอ่ะ
to be loved. Nobody skill but get it for love.
ไลฟ์แล้วเหรอ
Time get to cut it.
ยังกำลังเข้า
After after I say, I'm not in a
กูชัวร์แล้วเหรอ
อะ
ชัวร์แล้วเหรอ
<laughs>
แม่เอาโทรศัพท์มาจะได้ดูยอดอันนั้นพี่อย่าลืมเตรียมคำคมมาด้วยนะ
อ่ะโทรศัพท์อ๋อ อ่ะดูยอดดูยอด
ว้าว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 
อี
มีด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 อีโต้มีด
โอเค
อีโตมี่
นี่ไงนี่ไงคำคมสวัสดีวันอาทิตย์
ไป
เออเอาเนี่ยเอาละ
คำคม
โฟวิล
สวัสดีวันอาทิตย์
เฮ้ย <laughs>
อีเป็นมานะโอเค
คิดเองเลยคิดเองเลย
ได้ไง
คิดสดๆเลยคำคมอ่ะคิดสดๆเลย คำคมของเราไง
นิราชา
ลาไป
คิดสด
นิราชาเดี๋ยวนิราชานิราชา
ก่อนแล้วกัน ลาไปก่อนเออลาไปก่อนง่ายๆก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ
ถ่ายรูปไปดิถ่ายรูปไปดิ
แคปแคปแคป
ครับ
ๆคำคม
เฮ้ย
เออ
นะ
คำคมเนี่ยนะ ลาเลยเหรอ
ก็ ขนาดมาที่ว่าเร็วยังแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับ
หาบ้าเลย เอ้า
อะไรล่ะลอกอะไรลอก
แล้วอัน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 นั้น
เต้นเต้นเออมันไปที่ลิตเติ้ลไม่ได้อ่ะ
อันเขาบอกว่าเสือไงอันนี้ม้า
ฮะ
มันไปที่ลิตเติ้ลไม่ได้ไปไง อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
ยังไม่ได้พ้นเก้าอี้เลยคุณ แต่หน้าหนูอยู่เงี้ยตะเกีย
ถ้าเหมือนกำลังจะวิ่ง
เตรียมพร้อม
อ่ะครูขอท่อนครูขอท่อนเพลงโฟวิวครับท่อนเข้าท่อนฮุกเลยครับเดี๋ยวขอเสียงนิดนึง
อุ้ยสวยว่ะ
ลืมแล้วอะร้องไงนะ อุ้ยแชร์แชร์กัดแชร์กัดแชร์
เบื่อหนูมากทำมาสามอาทิตย์
กัดแชร์กัดแชร์กัดแชร์แชร์แชร์มาแชร์
อันนี้มันอยู่ในไหนอะทำไมมันเป็นอย่างนี้ได้อะ
เพื่อนแน่เลยเพื่อนกันแน่เลย
ไม่ไม่อันนี้คืออะไรอันนี้คือหมายถึง อ๋อเขาทำในเพนใช่ไหมแล้วก็ทำเป็น
อะไร
โฟวิวตอนจะไปตีกลองอ่ะ
จุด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 
ครูไลฟ์ยังอ่ะ
เอาไม้เอาไม้เอาไม้กลับไปด้วย
เนี่ย
ตอนนี้เอาไม้มานี่ก่อน
ยังเหรอ ยังใช่ไหมเนี่ยมันยังไม่ขึ้นเตือน
เอาไม้เอาไม้ไว้ที่คาคอม
โอเค
ไม่ใช่เพราะว่า
เอาไม้หมุนมาไว้ที่คาคอม
มาเนี่ย มันเย็นเย็นเนาะคือแอร์มันจะเย็นแบบแบบหน้าหนาวอ่ะพี่ดูดิมันมีความรู้สึกว่ามันเย็นแบบ
เย็น ใช่ ไม่แต่แต่ที่บ้านอะถ้าอากาศข้างนอกเย็นข้างในมันจะอุ่น
ค่ะ เออ
ออมสิน
แอร์เออ
จะอุ่นใช่ปกติมันจะอุ่น
ออมสิน
แม่
มันจะไม่ค่อยเขาเรียกมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยสตาร์ทอ่ะเออมันมีแต่พัดลมอ่ะ
ดูหน้าดิ อันนี้ทำไมอยู่โรงเรียนอะไรเนี่ยทำไมมีอย่างนี้ด้วย
ใช่ใช่
เออ ที่มันเย็นเย็น
กันไม่รับเป็นเพื่อนเหรอ แต่กันใจร้าย
นั่น
รับให้หมดเลยเนี่ยเพื่อนหนูเนี่ยเอง
ฮะ
คิดคิดคำหัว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 อะไรอ่ะ
คำอะไรอะ คำอะไรอะ แม่
เขียนก่อนไลฟ์เหรอเขียนก่อนไลฟ์อะ
ใครเนี่ยอ๋อโต้เหรอ
เขียนก่อนไลฟ์อะ
คราวที่แล้วอะโตถามมือเบสตัดผมใหม่เหรอ
อ๋อ
อะไร
อ้าว
คิดอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ
ตรงเข้ามาดูแล้วเหรอ
ที่เป็นคำก่อนที่จะนี่ใช่ก่อนเลย
ฟังเพลงเพราะๆนะคะอะไรเงี้ยอะไรก็ได้ขึ้นมา
อะไรนะ
มาฟังเพลงเพราะๆกับพวกเรานะคะ
อะไรนะฝน
ถึงสามพัน
ช่วงนี้ฝนอะไรนะฝนปลอยฮะ
พูดตอนไหนอะ
สบายสบาย
เขียน
เขียนเข้าไปก่อน
อ๋อ
ไลฟ์แล้วเหรอ ไม่ไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่ครูถ้ามาแล้วมันใส่
อย่าลืมอย่าลืมคิดคำไว้ด้วยนะจ๊ะ
คำคมได้ยังครับคำคม
คำคม คำคม
ฟิว
ส่วน แต่มาที่บ้านเรายังแพ้ลาเพราะลาก่อนสวัสดีครับ
ไม่ใช่
ไม่เอา
อะไร อ่ะ
เยอะแยะไงหาสิคำคมอ่ะ
พี่เติ้ล พี่เติ้ล
การ์ดอะไรนะคราวที่แล้วของการ์ดอะของการ์ดอะไรนะ
ไม่ต้องยืนในที่ที่ดีที่สุดหรอกแต่จงยืนในที่ที่ เรามีความสุขก็พอมั้ง นี่นี่พี่เติ้ล
อันดับไหน
พอ แม่
ไงพี่วิวเหรอ
พี่วิว
พี่วิวองลง
<laughs> ถ้าถ้าพี่วิวองค์ลง
ติวเตอร์มาเนี่ย
อันนี้ลงแล้วเหรอเห็นยัง
อ่ะเดี๋ยวเพื่อนหาคำคมให้
วิว
เยอะแยะนี่ไง
ข้างหลังยัง
คำคมเนี่ย
อยู่ข้างหลังยัง
เยอะแยะเลยเนี่ย
มีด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 อีโตมีด
เอานะเอายัง
เดี๋ยวยังค่ะแป๊บนึงคำคม
เอานะ
แป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หน้าหนาวไปเที่ยวเขาแต่ถ้าเหงาไปเที่ยวกับเราได้นะนี่
นี่
นี่ไง พี่พี่นี่ไม่
เออ
นี่พี่ไม่มีแฟนใช่ไหมตรุษจีนก็ไม่มีอั่งเปาวาเลนไทน์ก็เหงาไม่มีแฟน
เออ
อุ้ยแรงอ่ะ
ถ่ายทอดสดแล้วถ่ายทอดสดแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ยถ่ายทอดแล้วถ่ายทอดแล้ว
อากาศข้างนอกมันหนาว
อันนี้ไลฟ์แล้วเหรอ
เข้ามาในใจเราเปล่าอบอุ่นนะเออ
เออ อันนี้อันนี้
เออ
อันนี้โอเคอันนี้โอเค
ไลฟ์แล้วไปฟังเพลงหวานๆกับเราเลยค่ะ
จำได้เปล่า จำได้เปล่าจำได้เปล่าอะไร
อากาศข้างนอกมันหนาว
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 เข้ามาเข้ามาฟังเพลงกับเราเปล่าอบอุ่นนะเออเปลี่ยนได้
เออเออใช่
ขอเป็นคนไม่ฟัง
เออ
เออ
ทุกคนได้ยินไหมคะ
ไม่อยากฟัง
ทุกคนได้ยินไหมคะได้ยินแหละ
ไลฟ์เหรอ
อะไรแล้ว
ไลฟ์แล้ว
อากาศข้างนอกมันหนาวเข้ามาฟังเพลงกับพวกเราอบอุ่นนะคะมันอย่างเงี้ย
อากาศข้างนอกมันหนาว
เอ
เออ
เออ
อ
ครับผม
อะไรคะ อะไรเนี่ย
ตอนนี้ก็มีคนมาดูเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไหนยังไม่ขึ้น
หนึ่งคน
ขึ้นยังไง
อ้าวขำไม่
โฟกัสเป็นอะไรคะ
เฮ้ย
โฟกัสใจเย็น
เออ ตบแรงแล้วเนี่ยดาวอะตบแรงเยอะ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 
หนูขอโทษแทนน้องหนูด้วยค่ะ
เฮ้ยมีคนมาดูเอา หายไปไหนอะ
มา
ไม่เป็นไร
ทำอะไรเนี่ย
เอ้าหายไปไหนอะ
มือ
เอ้าหายไปเลย
หายไปไหนของ หายไปไหนอะช่วย โอ้ยนี่ก็ดังจัง
แชร์ไม่ได้อะเพราะเราเข้าไปใน
ขออนุญาตสักครู่นะคะ
ต้องเข้า
มัน แชร์ไม่ได้เพราะเราของเราเข้าไปใน แอล พี เลยแล้วเข้าไปในเรา
ไม่ต้องแม่ต้องเข้าของตัวเอง แม่ต้องเข้าของตัวเองฉันที่ต้องเข้าของตัวเอง
เอา
ขอขออนุญาตสักครู่นะคะกำลังกำลัง
หาอยู่ค่ะ
หาอยู่ค่ะ
ฝากกดแชร์ด้วยครับผม
ใช่แล้วค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเรา Little Project Plus ด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวรีบบอก ฟังเพลงเพราะๆกับพวกเรานะคะ
ครับผม
<laughs>
ว่า two three
สวัสดีค่ะทุกๆคนที่เข้ามาดูไลฟ์พวกเรานะคะ One two three
two three four สวัสดี
สวัสดีค่ะเอาไว้ One two three four
เอาใหม่ one two สวัสดี เอาใหม่อ่ะนับ
สวัสดี
One
นับนับสี่นับสี่นับสี่
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โอเค
One two three four
one two three four สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับ
ะ
ค่ะพวกเราวง
พวกเราวง Little Project Plus จากศูนย์เยาวชนคลองกลุ่มครับ
Little Project Plus จากศูนย์เยาวชนคลองกลุ่มค่ะ
ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ ก็มาฟังเพลงเพราะๆกับพวกเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะ มา
ไป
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 มา
One two three four.
ครับก็จบไปแล้วครับกับ intro ของเรานะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะคะ
ก็ วันนี้ก็จะมาสามเพลงกันเหมือนเดิมนะครับ
สามเหรอคะ
ครับสามเพลงครับ
ใช่เหรอคะ
ใช่ใช่ครับสามเพลง
สามเพลงใช่
ครับ
อ๋อ
วันนี้เรามาสามเพลง
ใช่ก็เพราะว่าปกติเราจะมีสี่เพลงเพราะว่ามือกลองไม่อยู่นะครับ
โอเค
ก็
อ๋อ
พี่เพลงก็ไปเยี่ยม
ไปเยี่ยมคุณยายที่ต่างจังหวัด่นะคะ
คุณ ใช
ก็อย่างที่เราบอกไปอาทิตย์ที่แล้วนะคะ
ก็ขอให้คุณยายหาย หายป่วยเร็วๆนะคะ
หายป่วยไวๆค่ะ
พวกเราเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะแล้วก็
สู้ๆต่อไปนะคะ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็อาจจะให้กำลังใจมือกลองของเรานิดนึง พี่เพลงรู้สึกว่าตอนนี้เครียดมากเลยเครียดอะไรก็ไม่รู้ก็
ใช่
ขอให้ผ่านช่วงนี้ไปให้ได้นะคะ สุดที่รักของเรา
ครับ ก็ถ้างั้นไปฟังเพลงแรกของพวกเรากันก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
เพลงแรกก็คือเพลง
นี่
ใครร้องใครร้อง
ใครร้องอ่ะ
ก็คนที่พูดนั่นแหละค่ะ ร้อง
ค่ะ
โอเคครับงั้นไปฟังเพลงแรกกันเลยนะครับ One two three four ยังไม่เคยลืม ยังไม่เคยเบื่อ มันก็คงเป็นเหมือนเดิมค้างคา เราต้องจำจากทั้งที่เรายังรัก แล้วเราต้องล่ำลา ไม่หวั่นไหวแม้ใจจะสุดเหงา อยากให้เรามันคงอยู่อย่างนี้ เก็บไว้หัวใจเราที่มี ได้ไหม ฉันอยากจะย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉัน อีกสักครั้งแค่อยากจะย้ำ อยากจะย้ำจนเธอนั้นมั่นใจ ถึงต่อให้นาน อีกนานสักเท่าไร ก็อยากให้เชื่อใจ ว่าฉันรออยู่และฉันจะรอต่อไป อย่างที่ได้เคยบอกไว้ จะรอเธอ ชีวิตคนเราแม้ไม่ง่ายได้ ยอมรับในความหมายของมันเถอะ ถึงแม้เราห่าง ขอให้ความอ้างว้างทำให้เราคิดถึงกัน ไม่หวั่นไหวแม้ใจจะสุดเหงา อยากให้เรามันคงอยู่อย่างนี้ เก็บไว้หัวใจเราที่มี ได้ไหม No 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 ฉันอยากจะย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉัน อีกสักครั้งแค่อยากจะย้ำ อยากจะย้ำจนเธอนั้นมั่นใจ จึงต่อให้นาน อีกนานสักเท่าไร ก็อยากให้เชื่อใจ